นำพิชิตนะครับฝากข่าวมาเช่นกัน ส่วนยี่สิบสี่ บ้านแทงตำบลซำอำเภอเมืองศรีสะเกษครับ อาจารย์นันทวันปัญญาคมนี่ก็ฝากข่าวมาเช่นกันครับใกล้ที่ไหนไปที่นั่น
จ้า แล้วก็ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้ามกราคมก็ฝากไว้ด้วยนะคะยอดมวยสยาม ทาง นู่นแหละอุบลราชธานีนะคะ งานมวยดีรายการนี้เสียวิญญาศรีธัญรัตน์ท่านผู้กองวุฒิชัยเหล่ากสิการ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้ามกราคมงานนมัสการพระเจ้าใหญ่ขุมคำนะคะ ส่วนวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมก็อยู่ที่ ค่ายมวยอุบลลำปางก่อสร้างอำเภอน้ำยืนท่านสารวัตรโลเงินเสียเสียนสมศักดิ์บุญประชมโดยมีท่านพ่อเมืองอำเภอน้ำยืนท่านสมใจบุรณะในการสนับสนุนนะคะไปดู เจ้าแปดแสนนะคะแปดแสนเล็กราชานนท์จะเจอกับริโวบางกอกอะไหล่ยนต์พร้อมด้วยคู่มวยได้เสียเต็มรายการ ยกที่หนึ่งค่ะ สี่หมื่นสามพันหกร้อย นิดหน่อยศรีสะเกษไก่ย่างแดงน้ำเงินอีจันสิทธิ์วังบัวทอง
แดงนี่ได้ส่วนหนาครับนิดหน่อย น้ำเงินนี่ส่วนสูงครับ รุ่นน้องฟอร์มสด นี่ตลาดหลักทรัพย์นี่ก็ไม่ไม่ห่างครับ แค่ห้าสี่สามสอง นี่ก็เป็นการคาดการณ์ครับ ที่แน่ๆก็คือกรรมการชูมือแล้วครับ ตลาดหลักทรัพย์นี่ก็คาดการไปต่างๆนานา ต่างมุมมองครับ นพดลพลายบัวครับผู้ชี้ขาดครับ นี่ถือว่าเป็นคู่เอกหญิงครับ แดงนี่ก็ล่าสุดนี่ก็ชนะป้อมเพชรเพชรแสงทอง ที่บ้านสวนกล้วยตำบลตองปิดน้ำเกลี้ยงนะครับ ส่วนน้ำเงินนี่ก็ ชนะเจ้ากำไรเพชรเพชรพัชระอะคาเดมี่ ที่หน้าสถานีรถไฟกันทรารมนะครับ หมดยกที่หนึ่งครับ
บนเวทีนี้ถือว่าเป็นคู่ที่เจ็ดนะคะเอกหญิงนิดหน่อยกับอีจันคู่ต่อไปคู่ที่แปดบิ๊กแบงก์กตีใหญ่นะคะ ไปกับหมื่นสี่นะคะสำหรับบิ๊กแบงก์กตีใหญ่แล้วก็คู่เก้าเป็นเพชรอาวุธเพชรน้ำหนึ่งคู่สิบกำปั้นทองแสงประกาย สิบเอ็ดเป็นแมมมอสกลิชัยนะคะ สิบสองสตางค์ทองดุกไทยสิบสามแหวนเพชรธนูทองสิบสี่เอ็กซ่าชาญศักดิ์สิบห้าวันพิชิตก้องกันตึมสิบหกทายาทข้าวหอมนั่นคือคู่มวยที่จะทำการชกในเวลาต่อไปค่ะ
สามสิบนี่ไปเจอกันที่บ้านโพลังกาตำบลยางนะครับ นี่ก็เหนือสิงห์แท่นโบตาลสูงเจอกับชัยมงคลทีเด็ดกองเมืองเอกใจเพชรสอสกุลหลวงกับต้นเพชรนายแพทย์ปีละชนเสือทองคำดีแดงยิมกับเพชรกระสอทิพวรรณ มวยหญิงก็มีดวงใจพ่อพอพนมไพรยิมกับน้องไม้เพชรหนองบัวคเมนน้อยเพชรหนองบัวกับ เพชรน้องนางสอเสือรุ่งโรจน์นะครับแฟนประแท้ห้ามพลาดนะครับ สองนัดติดนะครับที่บ้านโพลังกา
ค่ะ
เนื่องจากเปรียบไว้เยอะนะครับยี่สิบสามแล้วก็สามสิบครับ
ยกที่สองค่ะ
ดูว่าเกมยกสองครับแม่ต่างคนในต่างอ่านเชิงดูใจครับไม่เคยเจอกันมาก่อนครับ เส้นทางเดินของ มวยครับให้มาเจอกัน อ่าถูกคู่ถูกเวลาครับ แดงรุ่นพี่น้ำเงินรุ่นน้อง อ่าถีบด้วยซ้ายครับอีจัน อ่านิดหน่อยก็ลองจะออกยังไม่ออกครับ นี่หมัดมาครับอีจัน นี่เดินแล้วครับชวนทะเลาะแล้ว อ่า แข็งด้วยกันทั้งคู่ครับ ยังยิ้มครับยิ้มสวยครับอีจัน นี่จากตำบลหนองบัวกันทรารม ตำบลหนองบัวนี่ก็จะมีรายการใหญ่นะครับในช่วงสงกรานต์วันที่สิบสองนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ปรีชาบุญสุขนะครับผู้กอ ดูหนุ่มขึ้นเยอะครับปีหกสามนี่ดูหนุ่มขึ้นเยอะ โอ้ยิ้มสวยครับยิ้มหล่อด้วยผู้กอ
แล้วก็วันที่เจ็ดนี่ก็อีจันก็มีคิวต่อยกับแก้วใจพอเมืองเพชรกับที่บ้านเสียว ทีมงานก็ประกบไว้ล่วงหน้าโดยเฉพาะคู่มวยหญิงพรนภากับพระจันทร์ฉาย แก้วใจกับอีจันงามตากับเพชรแพรวพราว แล้วก็คู่เอกเป็นเพชรมงคลกับชัยลูกบรรดูวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ศึกดาวรุ่งเบญจรักษ์การกุศลงานประจำปีต้อนรับผ้าป่าสามัคคีครับวันที่เจ็ดกลางวันนี้ก็มีหมอลำซิ่งกลางคืนก็ดูมวยวันที่แปดก็ไปชมหมอลำขอนแก่นวงใหญ่ครับคณะประถมบันเทิงศิลป์วันที่เก้าหมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัยอ้าวสามคืนครับอ่าสองวันสามคืน บ้านเสียวเบญจรักษ์เจ็ดกุมภาพันธ์
น้องหนึ่งบอกว่ายกสามเลยนะ เอามันๆนะครับ ยกสามแล้วนะผอเดชประมาณนี้ เชื่อเหลือเกินครับยกนี้เกมคงจะเปิดนะครับความมันก็คงจะเพิ่มขึ้น เริ่มยกที่สามครับ
มาดูมาชมนะคะในยกที่สาม หน่อยศรีสะเกษไก่ย่างแดงน้ำเงินอีจันศิษย์วังบัวทอง
โอ้พอมาคู่นี้นี่แฟนๆหนาตาแล้วครับ โอ้แข้งมาโอ้หมัดครับพี่จัน
เรื่อยๆลูกเรื่อยๆเรื่อยๆลูกเรื่อยๆนิ่งไว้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  นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
ยกสามแล้วนะต้องออกนะ
นิ่งไว้นิ่งไว้
โอ้ยลังเลใจนี่แม่เดิมพันนี่ ฝั่งตรงข้ามอาจจะเอาไปกินนะฉะนั้นเอามันมัน ทั้งคู่ครับ ทีมทำลายจังหวะครับอีจัน
เรื่อยๆลูกเรื่อยๆ แล้วก็รอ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  เรื่อยๆลูกเรื่อยๆ นั่นละนั่นละยกเข้ามาออกตีขวาเลยยกเข้ามาออกตีเลย เรื่อยๆลูกเรื่อยๆเรื่อยๆลูกเรื่อยๆเรื่อยๆ นิ่งไว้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 
ยกที่สามนะคะ สี่หมื่นสามพันหกร้อย
เอาเริ่มแล้วครับนี่อาจารย์นพดลพลายบัวบอกว่าเอาให้ต่อเนื่องอีหนู อ่าวันนี้หนุ่มๆมาเชียร์เยอะ นี่แข้งขวามานิดหน่อย นี่ขวาคืนมาอีจันกะชวนทะเลาะเลยครับรุ่นน้องเอาแข้งมา
เรื่อยๆเรื่อยๆลูกเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยไปด้วย
หมดยกที่สามเลยครับโอ้
สามยกผ่านไปเหลือสี่กับห้าแล้วค่ะ รายการมวยในหลายพื้นที่ นะคะอาจจะชนกันมั่งหรือว่า ไม่ชนกันมั่งแต่ว่าฝ่ายประชาสัมพันธ์เรานี่ประชาสัมพันธ์ทั่วถึงทุกศึกนะคะไม่ว่าจะเป็นโซนไหนก็ตามแต่แล้วแต่แฟนหมัดแฟนมวยใกล้ๆไปให้กำลังแรงใจ หมวดมีศรีสะเกษ โซนปากแซงนาตาล ห้ากุมภาพันธ์แล้วก็เจ็ดกุมภาพันธ์นะคะงานนมัสการพระเจ้า ใหญ่องค์ตื้อปากแซงนะคะปากแซงนาตาลอุบลราชธานีห้าแล้วก็เจ็ดกุมภาพันธ์ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ส่วน วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี่ไม่ว่าจะเป็นโซนบ้านเสียวเบญจลักษ์โซนน้ำขุ่น อุบลราชธานีโซนปากแซงแล้วแต่แฟนมวยเซียนมวยใกล้ไกลจะเดินทางไปนะคะแล้วก็วันที่เก้ากุมภา อุบลก็สองโซนโซนสีเมืองใหม่แล้วก็โซนบ้านกลางวารินชำราบนะ ยกต่อไปจะเป็นยกที่สี่ เอาขอบคุณสารวัตรเดชม่วงเปด้วยนะคะ นี่ก็ยี่สิบสามกุมภานะคลองสุดบ้านคลองสุดขุขันนะคะโรงเรียนบ้านคลองสุดขุขันศึกรวมพลคนรักคลองสุดการกุศลยี่สิบสามกุมภา ต่อเลยค่ะบนเวที
ยกที่สี่แล้วครับ สี่หมื่นสามพันหกร้อยนะไม่ใช่เล่นๆนะต้องออกอาวุธกันแล้ว นิดหน่อยศิษย์ครูหวาน ฟอร์มล่าสุดเลยชนะป้อมเพชร ทางฝั่ง
ยกสี่เลยครับ ยัดมาเอาคืนด้วยแข้งแข้งมาครับ เอาแลกกันเอาหมัดมา ไม่ต้องถอยแล้วยกสี่แล้ว ใส่กันให้มันมันครับเอา นี่ในเป็นยังไงแทงซ้ายครับอีจัน ซ้ายไปอีกแข้งคืนครับนิดหน่อย เอา หมัดมาครับ โอ้เอา หมัดมาอีกครับอีจันแม่สดเหลือหลายครับช่วงนี้ นี่แทงก็เอาซ้ายคืน เอาทีมทำลายจังหวะครับอีจัน เอาให้ต่อเนื่องครับให้ต่อเนื่อง โอ้แข้งขวาครับเอาเดินครับอีจัน หมัดมา รวบแล้วครับอ่ารวบแล้วแทงได้ไหม โอ้หมดยกสี่ครับ
สี่ยกผ่านไปเหลืออีกหนึ่งยกคู่ต่อไป มาดูมาชม มวยยักษ์ ระหว่างบิ๊กแวนกับตีใหญ่ไม่ธรรมดาทั้งคู่หมื่นสี่ตอนนี้มารอมาเตรียมละหลังจากนั้นเพชรอาวุธกับเพชรน้ำหนึ่ง กำปั้นทองแสงประกายแมมมอสลิชยาสตังทองดูไผ่ นี่คือ ศึกทรงชัยคนกันทะลักต้านยาเสพติดท่านสทโอ่งป๋าส่งเสียบูญเพชรเชิงชายวันนี้รับประกันความมันให้กับแฟนมวยเซียนมวย มาดูมาชมกันต่อกับเวลาที่เหลือ ยกที่ห้ายกสุดท้าย เสียบูธบอกว่า ผู้ใดมานผู้ใดโชคดีก็ฝากด้วยนะคะสาวสวยของเราน้องหนึ่งน้องตัวเล็กเนี่ย
ราคายังไง
เพื่อมีตีบคาน้ำมันรถให้คนสวยของเราตัว
ราคาไปไกลแล้วครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ราคา
สร้างสีสัน
ชนะแล้ว
ขอบเวที มันเหมือนกับอย่างเช่นผู้บรรยายแหละกับวันนี้หนึ่งหญิงกับสามชายนะคะ มาดูมาชมกันค่ะยกที่ห้ายกสุดท้าย เพชรลอยแดงอีจันน้ำเงิน สี่หมื่นสามพันหกร้อย อาจารย์นพดลปลายบัวหนึ่งในทีมงานบุญช่วยนครนายกบนเวที
เกมยกห้ายกสุดท้ายครับ สี่หมื่นสามพันหกร้อยครับอยู่ฝั่งไหน นี่แข้งมาแข้งมาตามด้วยหมัด แลกแข้งครับหมัดมาอีจันหมัดครับแม่วันนี้มีหมัด อ่า ดูว่าไฟต่อไปครับ วันที่เจ็ดดี อีจันเจอแก้วใจทอเมืองเพชรครับเอาแข้งมา แข้งมาตามด้วยหมัดเอาหมัดคืน แลกแข้ง เอา เอา อ่ะเอาฟังครับพี่จัน แข้งมาแข้งไป แข้งไปแข้งไปอย่าหยุด เอาอย่าหยุดเอา หมดยกสุดท้าย
โอ้โห สุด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 จริงๆรอผลอย่างเป็นทางการนะคะ
ชูมือให้กับอีจันศิษย์วังบัวทองครับสดจริงๆครับ
โอ้ช่วงนี้คิวยาวมากค่ะวันที่สามกุมภาก็จะเจอกับนี่ กิ่งเพชรเกียรติของชนนะคะแล้วก็วันที่เจ็ด มีคิวต่ออีกนะคะ เจอกับแก้วใจพอเมืองเพชรนะ สามกุมภาเจอกับกิ่งเพชรนะอี